หลวงพ่ออ๊อดพันล้านนะคะเพิ่นเป็น
เริ่มเก็บ เก็บภาพบรรยากาศ
ผู้เบิ่งผู้แย่งนะคะถ้าบ่มีเพิ่นในสนามของ
ตอนผู้ใหญ่บ้านขึ้นก่อนเด้อจ้า
สตึกนะคะอาลูกเรือที่รักทุกคน
ผู้ใหญ่บ้านกำลังเปิดงานจ้า
เราจะเร็วนะคะไปลูกเรา เพราะว่าเขาบ่มีเวลาหลายนะคะเขาจะได้ผูกแขน ถือว่าท่านสจแสวงสบายใจนะคะจาก มุกดาหารจากเพื่อนสิทธิชัยอินตะนะคะจาก บริษัทสิ้นเมล็ดพันธุ์นะคะที่เพิ่นมาเบิ่งมาแย่งข้าวตลอดเวลาต้องขอขอบคุณนะคะน้องสาวที่น่ารักสุปราณีน้องหมอลำสุปราณีเป็นน้องสาวผู้ใหญ่ดวงพรเอง เป็นลูกพี่ลูกน้อง ในสายเลือดเดียวกันนะคะสำหรับสุปราณีหมอลำสุปราณีฝากไว้นำ เป็นหมอลำที่ ถือว่าน้องใหม่กับแมนเก่ากับแมน มักมวนนะคะเอาเฮากับบ่มีพิธีร้ายนะคะเฮากับซื้อวางถือโอกาสท่านสอแสวงสบายใจคุณพ่อคุณคุณแม่แต้มซ่าหลักผูกแขนเอาลูกเอาล้านลูกล้านว่าเฝ้าผูกละเฝ้ามาเต้นลูกล้านว่าเพิ่นกำลังมวนเอาลูกเพื่อเฮาทำความเคารพคุณพ่อคุณแม่เฮาสะกอนบ่ายเพิ่นงามๆสะกอนเด้อลูกเพื่อแล้วคุณเพื่อนอานนท์ คุณเพื่อนอานนท์อยู่ไหนยกมือขึ้น ในฐานะที่เฮาเป็นหัวหน้าหมู่นะคะเพื่อนบุญธรรมเพื่อนอานนท์กับพระลูกพระหลานเบิ่งแง่งนะคะในการดูแล พิธีสู่ขวัญนะคะผูกแขนให้เป็นประเพณีอันดีงามที่เฮาเฮ็ด มาโดยตลอดนะคะหลายสิบปีนะคะเรือเจ้าพ่อขุนแผนเรือเจ้าแม่บุญศรี
ให้รุ่งเรืองแสงสว่างปัญหาต่างๆที่อยากให้เบิดไปให้แสงเทียนนำปีต่อๆไปให้รุ่งเรืองรุ่งเรืองแสงเทียนตัวนี้เราเอาผูกเอิ้นมาเด้อไปแข่งอยู่หมองไหนไปไพ่หมองไหนเรื่อยจะแม่บุญศรีเรื่อยเฉพาะขุนแผนเพราะว่าสิเป็นน้ำโขงสิเป็นน้ำที่สิเป็นน้ำคืออาเกน้ำ
เอาลูกเพื่อเฮา มาทางนี้ก็ลูกมามา มา ซุปผู้สาว เฮากินเหล้าเพิ่นแล้วเฮาก็มาผูกแขนเพิ่นได้บาดนี้มาลูกมา อ้าวจ้า นะคะตบมือให้ทีมลูกเรือ หลวงพ่อออดพันล้านนะคะเรือคันสูงนะคะเพื่อพี่น้องบัตรคันสูงนะคะปีนี้เป็น ประเพณีอันดีงามผูกแขนให้อยู่ดีไม่แห้งปีหน้าเราจะเก็บแชมป์ให้ได้เยอะที่สุดเพิ่นว่าเพิ่นมาหมั่นกันไว้เด้มื้อนี้หลวงพ่อกูลพ่อกูล
เอาคุณพี่ลง YouTube นำก่อน
สุดยอดสุดยอด
ฝากติดตามหน่อยเด้อคุณพี่เด้อ สุปนีสีแก้วภาษาไทย ทางช่อง YouTube สุปนีสีแก้วภาษาไทยทางย่อง YouTube จ้า
ขอบคุณนะ
ถ้าเจอเจ้าพ่อหลวงพ่อพันล้านเนี่ยบ่ธรรมดาเด้อพันล้านเด้
ขอไปติดตามให้แน่
ล้านหนึ่งที่พอเอา ปีนี้เฮ็ด
นี่คือบรรยากาศรอบๆงานนะจ๊ะพี่น้อง
เออประสบความสำเร็จสำเร็จก็โอเคอยู่ปีหน้าฟ้าใหม่ว่าเรื่องจะลูกชายเด้อ
ผูกแขนลูกเฮื อทั้ง ทีมงานแม่ครัวเรานั่นเอง
คุยกับไอ้หมอบอยอยู่ มาเฮ็ดเต็มที่ เออเอามาได้อีกเพื่อเป็นเกียรติแค่ลูกเรือของคุณศรี ของเจ้าพ่อพันล้าน
อันจะใกล้ๆกับท่านี่จ้ะพี่น้อง
ของไอ้ยังอยู่
มันจะเป็นอ่าวของเรานั่นเอง
ขั้นสูงเนาะสาวสวยขั้นสูงเนาะ เออมารวมในวันนี้มีแต่ความสุขความเจริญเด้ออยู่มานคนยืนเด้อลูกเด้อปีหน้าฟ้าใหม่มีหยังก็ดูแลกันคือเก่าเด้อสุขๆมันมันสาธุ
ขาดบ่ได้นะค่ะ
ยังเพลงยัง
กิตติมศักดิ์ งานแข่งเรือบ้านห้วยกอกขาดละเพิ่นว่าขั้นลั่นได้
แม่ห้างน้อยนะบ่ได้ได้มีแต่ผู้ชายร้องเฮาเราบ่ได้ซ้อมจักเทื่อ
คุณเพื่อนหมอลำสจแสวงเป็นถึงผู้มีเกียรติเป็นถึงคุณเพื่อนเซียวเป็น
บ่ได้บ่ได้บ่ได้เคยฮ้องแม่นห้างน้อยจักเทื่อนะเอื้อยเอาเพลงใหม่
<laughs> คุณแนะคุณนายนิ้งเพิ่นก็มานำบ่นี่ เป็นเกียรติเป็นยศอ้าวบ่จาที่โจยบ่แล้วมื้อนี้ก็สมบูรณ์ว่าแข่งเรือเอ้า
ได้เป็นบางเพลงเพลงไทยจ้ะ
ขออนุญาตขึ้นเทิงมุนนั่งข้างล่างบ่ครับ ให้มันต่อเนื่องไปโลด
ก็หลายเพลงอยู่เพลงของพี่จินตลาก็หลายเพลงอยู่
เออเยตีกับพ่อเยตีหัวหน้าคณะรวยลายลุงลำเพิ่น ดนตรีคารวะครูบาอาจารย์เด้อ อ่ะ ขอนอบน้อมบูชาพระรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ปกปักรักษากลุ่มบุมลูกหลาน นะครับและกระทั่งขอบูชาสักการะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ถ่ายแล้วจ้า
ทั้งองค์ปู่พญานาคที่ปกปักรักษาพี่น้องทนาหอยกอกนาวัดบุรพานอกและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเมื่อนี้ทั้ง
ลงช่อง YouTube จ้า
ยะแม่ดวงพรคนไว้ อดีตพญตี นะครับ
ขอเอาลงช่อง YouTube นำเด้อ
และกระทั่งทีมงานคณะกรรมการทุกผู้ทุกคนมานาให้กอกได้ถือเลือกสรรวันดีแล้วเข่าแล้วน้ำถึงแม้ว่าสีฟ้าฟันอุปสรรคเรื่องฝนฟ้า
โอเคจ้า อ่า น้องสาวเอาลงช่อง YouTube เด้ถ่ายลง YouTube จ้า
แต่ว่ามามือนี้ถือว่าเป็นมือศักดิ์สิริมงคลได้ผูกข้อต่อแขนเอิญขวัญลูกเรือจากทางเจ้าแม่บุญศรีและกระทั่งเจ้าพ่อขุนแผน ได้ขึ้นฟังขึ้นฟ้าเป็นทีเรียบร้อยและก็ได้มัดคอต่อแขนเอาให้มันให้ยื่นเด้อ
โอเคค่ะ
นะครับเยาวชนนอนแหนงของศาสตร์ควรจะสุขกู้และส่งเสริมเครือข่ายมาตั้งแต่บรรพุละขั้นสูงสาวสวยขั้นสูงเอิญมาอยู่คือกันและก็รวมไปถึงทั้งพัวไส้
ไปทางช่อง YouTube ด้วยค่ะ สุปราณีสีแก้วภาษา โอ้ช่วยหน่อย
และก็รวมไปถึงทั้งนับหัวใหญ่ทั้งไส้น้อยทั้งบั่นไส้ทองนะครับมามีโอกาสมาร่วมกันพี่นะ
ช่วยถ่ายหนูลงหน่อย ติ๊ก
ตั้งชมรมสักยังแค่เฮ้านี่ก็ได้เนาะกระปอยก็ได้นำทีมงานเป็นชมรมเป็นเรือพายบ้านเฮ้านี่แหละ
อ่าสุปราณีสีแก้ว
อ้าวขอถือโอกาสนี้สบายดีทั้งใหญ่ดวงพรคนไว้ และกระทั่งพี่ตระกูลประธานกิตติมศักดิ์ ของหลวงพ่ออดพันล้านเจ้าพ่อแสนคำเทพวีรคุณ นะครับลูกไส้เพิ่นกับหมอเป้งลานไส้ผู้ขานี่แหละกันและกระทั่งเรือ
นี่จะเป็นพิธีผูกแขน
อดีตเจ้าพ่อผู้เพชรเพชรนำหนึ่งเซียวสิทธิไสอินตะนะครับเจ้าผู้จัดการไร่กีนซีดบรรณาศรีดา
ทางทีมงานของลูกเรือบ้านนาห้วยกอกของเราจ้า
และกระทั่งผู้รักผู้ใหญ่ทุกผู้ทุกคนกันแล้วกันเนาะ ให้ลูกหลานบ้านเฮา
บ้านนาห้วยกอกอยู่ที่ประเทศไทยได้อพี่น้องเด้อสาวสุปรีมาไทยมื้อนี้
ปีหน้าฟ้าไม่ นะครับรางวัลที่หนึ่ง จักมือหนึ่งต่อเป็นคนเฮามันสิมีสู้ซี่สิห่างมันเฮ็ดมันสั่งมันห่างมันมี
<laughs>
ดูไพ่มันสิดูได้ดอก ปัจจุบันตะกี้นี่บุญศรีบ่เคยไปสตึกปีนี้ไปสตึกปีหน้าสิไปฮอดพุ่นแล้วครับพระรามเก้าพระรามสิบพุ่น
ลูกชายเพิ่นนำบ่
เอาตบมือส้มเสื้อให้ทั้งลูกเรือทั้งเจ้าแม่บุญศรีและเจ้าพ่อขุนแผนเอาละ แม่นว่าผู้ขามาตรงนี้มีโอกาสมีผิดพลาดประการใดต้องขออภัยปีหน้าทานว่าปีหน้าฟ้าไม่แต่แม่นเอาโค้งมาพกเขาก็สิแข่งปีหน้าเอาเสียประมาณห้าสิบห้าพี่ฟ้าอีกรุ่นหนึ่งเนาะหาเงินสนับสนุนแท้เฮาเป็นคนเฮ็ดผู้ใหญ่เป็นคนหา บ่เราหลายยายห่างดอกมอบเสียงเพลงเสียงบอลำให้เราสักสองก่อนสามก่อนอาจารย์ขออนุญาตปาดคำเด้ออันนักร้องมาแต่ไสก่อนลูก อันใส่อันผู้หญิงนักร้องฮะ ฮะ โอ้ยบ่บอกก็บ่ฮู้จักเด้เห็นว่าก็ได้มาแล้วลองเอาลองเอาซ้ำเกี่ยวเข่าได้นี่นะ ซ้ำจ้างเกี่ยวเข่าได้นี่นะ คือผู้ใหญ่บ่ สุปานี่ สุปานี่สีแก้วบ่เป็นจันทนามตัวบ่เนาะจะเลยนี่นี่น้ำกันเนาะ <laughs> โอ้ยอัดป้ายไส้ได้สั่น
เดี๋ยวเสียวคุณพี่เขาก็
เบากอบ กอบท่อง
แล้วให้คุณพี่ดูช่อง
ว่ายมันคือเป็นตะลำตะลุยแต่กอบท่องเนาะ <laughs> ท่านนั้นมันกอบท่องแค่นี้มันฝังมุกจะได้ลูกเอ้ย
ดูดูเจ้าของดูเจ้าของ
มันแก้วมังดองเนาะ เอา อันอีลาบักลาเอ้ยแนะนำตัวเองได้เห็นมากระไดบางเทื่อบางที่ก็ได้เนาะ ฮะ ยาวเนาะ ยาวเลยบ่ลูก โอ้ลูกพี่ก็ยาวว่าซั่นเอ้า
ครับพี่น้องได้ฟังจากปรมาจารย์โฆษก อันดับหนึ่งของมุกดาหารเฮา
ใจตะวันด้วยได้เลย
ครับ ตอนนี้ เพิ่นก็ได้เว้า ใจเย็นๆสบายมือนี้เจ้าขาอ่อนได้แท้เต้นปึ๊ดมือเจ้ามือนี้นั่นครับให้ทางท่านอาจารย์แสวง ลองสู่ฟังจักสองสามเพลงเนาะอาจารย์เนาะ
เอาสามเพลง ขออนุญาตบัตรคำมอบเป็นความสุขให้ทางพี่น้อง ท่านผู้มีเกียรติลูกเรือ บุญศรีกับคุณแผนเทพวีรคุณหลวงพ่อพระละ
สบายดีพี่น้องนะจ้า
ละกิ่ง ไปมาดวงคิดเห็น
นี่คือภาพเบื้องหลังนะคะ
เสียงตัวเองเป็นตาหน้าตา
นี่จะเป็นผู้ใหญ่ตีค่ะ
ฝ่ายก็เบื่อเขาหลาย
ผู้ใหญ่ตีบ้านนาห้วยก่อ
ก็อยากเห็นก็อยากพอแต่ใจเจ้าห่วงบ่หาย
มาเนี่ยได้เห็นตัวจริงเสียงจริง
แทนแทนแทนฝันเขาตายว่าเขาหลอกว่าเขาลวง
ผู้ใหญ่ตีอะค่ะ
ละแท้ใจห่วงแห่เขา ละเก็บบ่โซ ได้นอนกลุ่ม อาขึ้นมาแม่สุปานี
โอเคครับโอเคครับ
ฝนหยิบจ้ะพี่น้องฝนหยิบล่าสุด
ลูกไม่เลิกเราไม่หยุดนะครับ
ล่าสุดนะฝนหยิบค่ะ
ครับครับหนุ่มไส้ทองหนุ่มนาสีดาหนุ่มขั้นสูง โอเคเราคือบ้านเดียวกัน คร
ฝันสีหยิบหยิบจักหน่อยนึงแล้วก็
บครับครับครับ จัดไปจัดไป
บ่ว่าที่ฝนสิตก
อาจารย์นักดนตรีเดี๋ยวเคลียร์ฝนก่อนแป๊บหนึ่งค่ะ
<laughs> บาทสิได้เลิกก็เป็นประมาณนี้แหละ ล่าสุดล่าสุด
เดี๋ยวจัดให้จากหมวดจากผู้หมวดตชดเนาะ ใครอยากร้องเพลงนางฟ้า
<laughs>
<laughs> ใครอยากร้องเพลงนางฟ้าเนี่ยโยกมือขึ้น หนึ่งสองสามหมดเวลาไม่ต้องร้อง
มีนักร้องอยู่ นักร้องไทยยังไม่ได้ร้องเลย
ค่ะมามามา
หากะหากะมา
นักร้องไทยยังไม่ได้ร้องเลย ได้ เดี๋ยวใครอยากร้องเพลงนางฟ้าหนึ่งสองสามหมดเวลา
เปลี่ยนสูตรใหม่ว่าเท่าไหร่
โอเคสุปนี
เดี๋ยวเก่าเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า ได้ห้าร้อยนับติบจ้ะพี่น้อง สบายดีพี่น้องสบายดียามเด้อจ้า ได้อ่าเงินติบรวมจ้ะพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสาม สิบสาม
แปด
สิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปด สามคนยังบ่ได้บุรพันธ์โอ้ย ของอีนายไผ่เราบ่นับเลยอีนายไผ่แล้วได้จ้า
เออไม่ได้
ก็เก็บออกให้เพิ่นของเพิ่น
นางเอกหมอลำพี่น้อง
นางเอก
พวกกันเราขึ้นดูๆเราก็ได้
เนาะ
นางเอกหมอลำเลือกเลย
อันนี้เนี่ยโอ้ยบิดใส่บิดครัวอยู่คนเดียว
พอได้ค่าน้ำมันรถ ค่าน้ำมันรถชุบเพิ่นลงมาอีกเด้
มาแต่ใส่บ่นี่ พี่บอกนะมาแต่ใส่
มาแต่ ทางใต้พุ่นน่ะหักบ้านหักอยู่ใกล้กันนี่หักไป ไปอยู่พุทธ
ช่องร้านอ่ะแล้ว
มาแต่ไกล
อืม ปานโผดซีนก็ได้พี่น้อง
ปานปานสี
อยู่พูนบ้านหน้าบ่อหน้าโมงพูน
นานาจิกนะบ้านแท้
ฮะ
นาจิก
นาจิกนาจิกคือเรื่องไหน
หน้าจิกอันนี้นะ ยังไงบ้าง
อ่ะจิมมี่มาก เด็กๆกับจิมมี่มาก
มีไฟอยู่ในห้อง
เอาพูดใจข้างเด้อ
แต่ข้างแต่ข้าง เอ้าได้เท่านี้ พี่น้องจ๋า สมานสัน
เฮ็ดงานเลยนี่
เอ้าให้มือคีย์บอร์ดก็น้องของซ้ายซะเฮาบ่เอา เอาไป
ใจใจ อันนี้บ่
เอามาเก็บเอาอย่าพูดไต่ข้าง อย่าพูดไต่ข้างเด้อ
มาจ่ายค่าตัวดอก
แต่ว่าค่าตัวยังไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่จ้ะวันนี้มาหาเงินพี่น้องเอ้ย ได้บักลายหนึ่งได้แหละ อันนี้ อ่านเบาเตี้ยบ้านนาพี่น้องฝากช่อง YouTube ในเด้อจ้า เอฟ ซี สาวสุพนีฝากติดตามเบาเตี้ยบ้านนาให้แน่เป็นภาษาไทย และกาเบ้ากอบทอง Channel เป็นภาษาไทยคือกัน
ทีมงานเดียวกัน
ทีมงานเดียวกันจ้ะพี่น้องนักห้องซ้าย
แล้วก็ ฝากพี่น้อง ฝากเอฟ
แล้วก็อาจารย์คีย์บอร์ด
ซีของน้องของสาวที่กับนี้
แล้วก็สาวสุปนีมาสามคนมานี่
มาทีด้วย
มาสี่เผาไป น่เด
ในทั้งีว่าสาว้เด้
นางเอกเฮาก็ <laughs> นางเอกนี่ได้ประมาณได้เท่าใดเพิ่นได้ติปเพิ่นเพิ่นมันก็หมู่เด้หมู่ได้ผู้ละร้อย
เอาได้สองพันเลย เออ
เพิ่นได้ไปหาร้อย <laughs> เออ
ได้ไปหาร้อย
นางเอกหมอลำนะ
นางเอกหมอลำได้ไปหาร้อย
นางเอกมันในไลฟ์อยู่แล้ว
เออ แล้วก็มาได้ติปอันตอนขึ้นร้องซอยเอื้อยค่ะ ก็ได้ประมาณนะแปดร้อยเธอกะ ยังบ่ฮอดพันอยู่พี่น้องเอ้ยนางเอกก็ได้ถ้ายันสิบ่แม่นนางเอก
เนาะมาหาประสบการณ์
อืม
เป็นครั้งแรกได้กว่าเลยนี่ได้ผ่านมานี่
อ้าวไปแล้วเนาะ
บ่เคยจักเทื่อเด้
หนึ่งสองสามสี่
ที่
ห้าหก
ที่เฮาจะไปออนให้เฮาบ่ไปไป
กลางมุ้งหรือเปิดพัดลมเอาละ
เมื่อมืออำนาจ
สรุปแล้วก็ได้คนละหกร้อยบาทค่ะ
คนสองไป ม่วงไปเว้ย
แล้วก็ได้อย่างนั้นเนี่ย
คนโลอะไรสองว่า อุบล
โอ้ ไม่ได้เลย
หากอะไรแต่ค่านมบักเทพไทย
อืม
เออไม่ได้กินน้ำอยู่แถวประเทศไทยอ่ะ
กิน แล้วเราก็มาอยู่เฮือนอาน้อยเมื่อนี้มานอนเฮือนอาน้อยได้สิรีวิวเฮือนให้เบิ่ง
ก็แก่
เพื่อนกับพวกเลยแม่ผมไม่ได้อยู่ได้เลย
อันนี้ก็คุณอาวนั่นเอง แล้วก็มีน้องชายอยู่
เพื่อนยังบ่ได้แล้วเลย
เฮือนห้องเฮือนน้อยสมบัติหลายเฮ้ย
เออมันยังบ่ได้จัดเฮือนจัดซ่าน
น่ะมีแต่ตู้
ยังบ่ได้จัดหยังมีแต่ไปเฮือนจนบ่มีเวลากวาดเลยเฮือนนะ
ตู้ก็สามารถเป็นตาแพงแท้บ่
จนมุ่งจนบ่ได้พูดจะทำแล้วเขาทางในของเขาเป็นกล่องละ
สรุปแล้วก็ได้คนละหกร้อยบาท ยังไม่รวมค่าตัว <laughs> โอ้ยหาเงินก็ได้บ่แบบเฮาก็บ่บ่บ่ได้เต็มที่ปานใดหั้นนะ เลิกก็เลิกแบบจะอีหยังเลิก
อืม
บ่ยังบ่ได้ลาซ้ำ
โอ้
ฝนตกมาล็อกคอกแคกพะว่า เขาเจ้าร้องคาราโอเกะฮ้องบ่ได้ลาให้เขาเจ้าเทื่อหน้าจั่งมาใหม่
ดีแล้วกำลังกำลังว่าเสียน ร้องเพลงให้นางแมวเนี่ย นางแมวขอฝน
คือเผาเก็บแท้ซะหรือมันเปียกบ่
ฝนก็มา
เอ้ย
ส่ำนั้นน่ะ
ครับ
มันเปียกแล้วสิ
ท่านละคอซ้ำเปียกเปียกบ่ตกส่ำนั้นน่ะ
ฝนก็ตก
นวดเปียก
ว่าเปียกเลย
คีย์บอร์ดน่ะ
เปียกพวกนั้นเขาก็อยาก
เปียกบ่
อืม
มืออย่าเว้า
จักโมงซุมเฮาเลิก
มาห้าสะไปก็
อันสิบเอ็ดโมงครึ่ง
มาห้าสะไปก็กวนกวนกวนหมู่
บ่ สิบเอ็ดโมงครึ่ง
แม่แล้วเห็น อยาก
อย่าเบื่อ
อยากตีกันอยู่โอ้ย
มันบ่ตีดอกมันกวนซื่อมันจะก็สิตีหัวมันดอกสะไปนะ
อืม
อืม